คำนี้เหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้สิ่งนี้เนี่ยรับรองว่าสำเนียงดีขึ้นแน่นอนนะคะคาว่า good good ถ้าเราเน้นเสียงหนักไปเลยแบบว่าอยากจะเน้นคํานี้จริงๆเนี่ยเราจะออกเสียงว่า good like good แต่ว่าพูดเร็วๆให้เชื่อมต่อกัน,นะคะ good good แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไม่เน้นเอาแค่แบบ good ก็เหลือแค่ good like good good แค n นี้พอนะคะ good versus good ะะแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น adjective นะคะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่เอาไว้อธิบายคำนามเขาก็เลยจะมีรูปที่เป็นขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดขั้นกว่าก็คือ better better อันนี้เป็นการออกเสียงแบบ American English นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเราจะทำการเปลี่ยนตัว t เป็นเสียง d นะคะ like better better นะคะส่วนขั้นสูงสุดนะคะขั้นสูงสุดแบบว่าที่สุดดีที่สุดนะ่ะเมื่อกี้คือดีกว่า better แต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น best จะใช้กับคำว่า the the best the best of all the best of them all เนี่ยแบบที่สุดของแจ้นะคะ the best อย่าลืมออกเสียง s กับ t ที่ตอนท้ายนะ,ะ st best best มาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับความหมายของคำนี้ก็คือแปลว่าดีนั่นเองนะคะอย่างเช่นนะ,ะ keep up the good work keep up the good work ก็คือทำงานที่ดีแบบนี้ต่อไปนะหรือ the sound and picture are both of good quality อย่างเงี้ยบอกว่าเอ้ยเสียงและภาพเนี่ยก็คุณภาพดีทั้งคู่เลยนะคะ good quality นะคะหรือ things are looking good at the moment at the moment ก็คือตอนนี้นั่นเองค่ะบอกว่าสิ่งต่างๆก็กำลังดูดีเลยนะในตอนนี้นะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือ pleasant or like you enjoy that way นะคะอย่างเช่นเราเราสนุกอะเราสนุกอย่างเช่นเราใช้กับคำว่า uh, let's hope we have good weather tomorrow นะคะ เป็นเป็นเหมือนเป็นหวังว่าพวกเราเนี่ยจะอากาศพรุ่งนี้จจะเป็นอากาศที่ดีที่เราจะสามารถเอ็นจอยกับมันได้พรุ่งนี้นะคะหรือ,อ There are loads of good things about working here มันมีสิ่งดีๆมากมายเลยล่ะที่ได้ทำงานที่นี่นะคะอันนี้ก็ได้เหมือนกันก็คืออะไรที่เป็นความหมายในแง่บวกในแง่ดีเนี่ยใช้คำว่า good ได้หรือจะแปลว่าเก่งก็ได้นะคะเช่น I'm good at speaking English เนี่ย I'm good at speaking English นะคะก็คือ ฉันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งนั่นเอง I'm good at something I'm good at doing something นะคะก็คือใช้คำว่า I'm good at แล้วก็ตามด้วย action นั้นๆเช่นใครที่ว่ายน้ำเก่งก็บอกว่า I'm good at swimming I'm good at swimming แบบนี้นะคะ so see you in the next word bye bye อ๋อลืมไปค่ะจะบอกว่าอ่าถ้าเป็นการออกเสียงแบบ British accent นะคะ เขาจะไม่ออกเสียง R เนาะเพราะฉะนั้นคำว่า uh, better ที่เรา uh, เป็นสำเนียง American นะคะเขาจะออกเสียงว่า better better ก็คือเสียง R ที่ตัวท้ายเนี่ยก็จะหายไปนะคะ better ก็คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ออกเสียง R หรอกแต่ว่าเสียง R ของเขาอะ่ะมันไม่ม,ม,ม,มีมันไม่มีแบบ er แบบนี้นั่นเองค่ะ better better หรือ better ก็ได้ก็คือเขาจะไม่ออกเสียงตัว T ที่อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ better แบบแบบนี้นะคะเหมือนบ่โอที่แปลว่าขวดน้ำนั่นแหละค่ะคล้ายๆกันนะคะ,คคก,นะคะก็คือไม่ออกเสียงทีนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็น American English เขาจะเปลี่ยนเสียงทีเป็นเสียงดึเป็น better better นั่นเองค่ะโอเค so see you in the next word that's it for today bye bye